นี่ครับทุกคน ข้างในจะเป็น อุโบสถดินครับ เนี่ยเริ่มจะทรุดโทรมครับ แตกตามกาลเวลา อันนี้คือซ่อมหลายรอบแล้วนะครับทุกคน ปูนก็เริ่มจะแตกออกมาแล้ว อันนี้คือเป็นลายใหม่นะครับ ที่สร้างหลายปีแล้วแหละ มันเริ่มแตกเนี่ยครับ พัง แตกได้ แตกออกมาแล้ว นี่อันนี้คือผนังจริงๆของเขาครับ ข้างในเนี่ยเป็นดินเผาเริ่มละลายแล้วครับ ไอ้ข้างนอกเป็นปูน ปูน ปูนฉาบไว้เฉยๆครับ แล้วก็เริ่มพัง ที่จริงมันแตกเยอะครับ แต่นี่คือซ่อม ซ่อมมาแล้วนี่คือ สาเหตุที่สร้างอาคารครอบครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ข้างในคือแตกหมดแล้วนะครับ แค่เอาปูน ฉาบไว้เฉย นี่ก็เหลือส่วนหลังคา ยังไม่มีเจ้าภาพเนาะ อันนี้หลังคาข้างบนนะครับ ก็จะโล่ง ฝนตกก็จะเปียกครับช่วงนี้ สองสามปีมานี้ นี่ อันนี้เป็นบันไดเก่าครับ ที่พาเข้าไปดูข้างใน นี่ กุญแจ นี่คือสภาพข้างในครับทุกคน ช่วงบูรณะก็จะมีรังนก แล้วก็พระพุทธรูปก็จะคลุมไว้หมดครับ หลังคาก็จะโล่ง เวลาฝนตกนี่ก็จะเปียก น้ำก็จะขังเต็มเลย อืม อันนี้คือเศษของปูนที่เศษก่อสร้างนะครับ หล่นลงมา นี่คือหลังคาครับ หลังคาก็จะโล่ง แล้วฝนตกก็จะเปียกกันเป็นบ่ง น้ำเข้ามาเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเสา เสาต้นตาลครับ เริ่ม เริ่มผุพังหมดแล้ว ตรงนั้นก็ผุแล้วครับ นี่ตรงนี้ นี่เสาต้นตาล นี่ ก็เริ่มผุพังนะครับ ตามกาลเวลาเนาะ เป็นข้างใน ข้างนอก ข้างๆก็จะพังหมดแล้ว นี่ นี่ก็เป็นประตูหน้าต่างเก่าหลายร้อยปีแล้ว ก็เริ่มพังนะครับทุกคน นี่ ฝาผนัง นะครับ ก็ อุโบสถเก่านะครับทุกคน นี่ เริ่มพังตามกาลเวลาแล้ว อันนี้ก็คือพระพุทธรูปพระประธานเนาะ นี่ อันนี้คือภายในอุโบสถเก่านะครับ ข้างนอกก็จะเป็น สร้างใหม่เพื่อจะครอบ มุงบังหลังคานี้เพราะว่า ก็อยากอนุรักษ์เนาะไม่อยากทำลายอุโบสถเก่าครับนี่นี่แตกครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการบวชครับการบวชคือบวชตรงนี้แหละครับ เวลาบวชก็จะมาทำความสะอาดและปูอาสนะนะครับ มีงานเสียงงานบวชอยู่บ้านข้างๆครับเขาเตรียมงานบวชไว้แล้ว นี่คืออิฐปูนนะครับ เมื่อก่อนก็เผาผีเขาก็จะกระดูกมาวางไว้ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเผาผีที่หน้าโบสถ์ครับทุกคน ก็เป็นกองฟอน แถวเนี้ยข้างหน้านี่ใช่หมดเลย วงปิดประตูเนี่ย เอานี้ล็อก จะพาเข้าไปชมข้างในเอ๊ะ เมื่อก่อนก็จะเผาผีตรงแถวๆเนี้ยครับทุกคน เป็นกองฟอนหมดเลยเกิดทันอยู่ นี่ เนี่ยแถวเนี้ยใช่หมดเลยครับ นี่มาดูภาพข้างนอกนะครับ อันนี้เสียงงานบวชนะครับงานบวชต่างจังหวัดก็จะมีเสียงครืนๆก็จะเป็นสไตล์โบสถ์แบบอาคารครอบโบสถ์เก่าครับแล้วก็ ทรงสูงเนาะโล่งข้างนอกก็จะโล่งหมดครับก็จะเป็นแค่เสา สวยไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับก็เหลือส่วนหลังคาเนาะ เจ้าภาพประมาณสองล้านก็น่าจะเสร็จ ท่านบอกว่าประมาณอีกสองล้านก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็เพราะว่าเป็นหลังคาเนาะส่วนหลังคาก็จะเยอะหน่อยแล้วก็ มีปูนปั้นนิดนึงลายนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโล่งหมดเลยอาคารโล่งนะครับ นะครับพบกันคลิปหน้าครับ